นั่งเล่าเรื่อง กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดู 5 คลิปวิดีโอหลอนจากทั่วทุกมุมโลกกันครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอจากฝั่งยุโรป เป็นคลิปวิดีโอที่เพื่อนสาวสองคนครับ ได้ออกมาเดินเล่น ถ่ายคลิปวิดีโอคอนเทนต์ ก่อนที่เขาสองคนจะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างวิ่งเข้ามา คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ คลิปวิดีโอที่ 2 นี้เป็นคลิปวิดีโอจากอินโดนีเซียครับ เป็นคลิปวิดีโอของชายคนหนึ่งครับ ที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากป่า ชายคนดังกล่าวนะครับ ก็เดินหาจุดต้นกำเนิดของเสียงอยู่สักพัก ก่อนที่ชายคนนั้นจะหันไปเห็น งูขนาดใหญ่ที่ชะเง้อหน้าออกมาจากถ้ำบางคนก็เชื่อว่านี่คือพญานาค คลิปวิดีโอที่ 3 นี้เรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอของผีเก้าอี้ครับ ชายคนนี้นะครับได้ซื้อเก้าอี้มือสองมานะครับ และตั้งแต่ซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาในบ้านของเขานะครับ ก็เกิดเรื่องแปลกๆมากมายครับ รวมถึงเหตุการณ์นี้ เขาได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวดังกล่าว เขาจึงได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆว่า ใครมานั่งอยู่บนเก้าอี้ ก่อนที่ร่างนั้นจะลุกและหายไปต่อหน้าต่อตา คลิปวิดีโอต่อมาคลิปวิดีโอที่ 4 คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอของเด็ก 3 คนนะครับ ที่เล่นและเต้นกันอยู่ แต่อยู่ดีๆ ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ คลิปวิดีโอสุดท้ายมาจากประเทศอินโดนีเซียเช่นกัน คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ได้ถ่ายกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่กำลังนั่งเล่นชิงช้าในเวลากลางคืนคนเดียวแต่จู่ๆผู้หญิงคนดังกล่าวก็ทำท่าทางแปลกประหลาดและทำให้รู้อีกว่าต้นไม้นั้นไม่มีชิงช้าห้อยอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าหากว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ